เหี้ย อุ้ยคันเลยเหี้ย อืมอืม ไฟดับเดี๋ยวไฟดับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้ว E Y วันนี้เราจะมาเล่นอะไรพี่เลนอย่างเงี้ยเจ็บๆอย่างเงี้ย คืออะไรรู้ไหม ไม้เรียว แล้วแล้วเราเล่นกันอะไรวะ
นี่
<laughs> วันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้เล่นแบบตีธรรมดานะคือเราจะจุดไฟ เฮ้ยไหนลองเนี่ยทดลองกันเลย ลองโชว์หน่อยนะ
ลาดนะลาดไฟลงนะ
เออลอง เออลอง ลาดโชว์หน่อย
แบบแบบแบบ หกกลับไปเยอะมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่อ่ะ
สัตว์ อ้าว
ลองจุดด้วยไฟจุดหน่อยลูก
เฮ้ยมันติดลมแรง ลมแรง เอาขึ้นเลยเอาขึ้นฟ้าไปโอ้ยไอ้สัตว์มันดาบ
นี่นี่ เห็นไหมไฟน่ะ
ไม่น่าเห็นว่าเบาไป จีกล้องเลยจีกล้อง
สัตว์อย่าเลียนแบบนะบอกเลยว่า อี พี นั้นเจ็บตัวจริงพวกน้องๆหนูๆหรือใครที่ดูอย่าดราม่านะ แล้วเจอพวกกูแน่ไอ้สัตว์ เจอกัน
เอาละครับถ้าว่ากันด้วยเรื่องไม้เรียวนะไม้เรียวอยู่กับการศึกษาไทยมาอย่างเนิ่นนาน ไม่มีใครนะที่ไม่เคยโดนตี
โอ้สมัยกูอยู่โรงเรียนนะ กูโดนเลยนะโดนทุกแทบทุกวันเลยเหี้ย
ใช่ฮะแล้ว
เออ
ครูหลายคนก็จะใช้เอ่อเทปที่เป็นสีสีอะพัน เพื่อให้เวลามันหักมันก็จะเหนียวขึ้นเวลาตี
เชื่อเสมอว่าทุกคนแม่งเคยโดนทุกคนนะไม่ว่าจะเรียนตอนอยู่มต้นมปลายอะ
ใช่ ใช่ประถมก็โดนนะ แต่ประถมจะเป็นการตีมือซะมากกว่า
เบาๆครับคนที่โดนอย่างนั้นนะเบาๆโดนมือ
โดนตูดไปไง
ตอนที่กูโดนนะกูโดนนี่มาโดนเรื่องถุงเท้ามั้งแล้วก็โดนเรื่องกางเกงนะ
เออ
เออแล้วแล้วของมึงโดนเรื่องอะไร
ของกู น่าจะ เรื่องพวกเข้าสายพวกอะไรเงี้ยบางทีแต่กูจำได้มีทีหนึ่งว่าเรื่องกูโดดโรงเรียนอื่นแล้วก็เหมือนเขาตีกูก็ดึงเกงมาครึ่งตูด ตีติดเข็มขัดหมดอะโป๊ะโป๊ะกูก็แกล้ง เอาแต่ว่าติดเข็มขัด
อ๋
แบบ acting เอาว่าเจ็บ
อ อืม ถามว่าโดนตีเจ็บไหมเจ็บนะ
โอ้โหเจ็บไอ้เหี้ย
เออ เออ อย่าไปหาทำไอ้เหี้ย
แล้วเป็นโรคอะไรไม่รู้นะเวลาโดนครูที่แบบ ที่แบบขึ้นชื่อเรื่องตีเจ็บตีอ่ะมึงจะแบบว่ามึงจะรู้สึกแบบกลัวมากก็แบบเหี้ยโดนเขาตีแบบมึงจะเกิดน้ำตาออกมา
เออ
ใช่ไหม
น้ำตาน้ำตา
มึงเป็นไหม ไม่รู้กูเป็นเหี้ยรู้แบบกูจะน้ำตาคาเบ้าเลยเวลากูจะโดนแบบ รู้ว่าแบบคนที่ตีเจ็บละกูจะเอาแล้วจะกลัวแล้ว แล้วเขาก็จะเน้น แล้วก็ปั๊บ
ก็ถ้าน้องๆหนูๆหรือใครที่ดูอยู่นะ แนะนำเลยว่าควรตั้งใจเรียนว่ะอย่าไปโดนตีเลยแม่งไม่ดี อย่าโดนแบบอย่าทำแบบพวกอย่าทำแบบเหมือนพวกพี่เลยมันไม่ดีแล้วก็งดดราม่านะทุกคน
เดี๋ยวโดนตี
<laughs> งดดราม่านะไม่ดราม่ากันนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
Let's go เอาละครับหลังจากที่พูดคุยไป เอ้ยเอามา เอาละครับหลังจากที่พูดคุยกันแล้วนะครับคนที่โดนคนแรกนะครับคือเค้กนะฮะ นะฮะ เฮ้ย ยังไม่ยังไม่อ๋อ อืมอืมเน้นเน้น
ไอ้เหี้ย
อืม อืม
โอเคครับผมเมื่อกี้คนแรกผมนะครับต่อไปคนที่สองครับปายครับผมเนี่ย เนี่ย
มา
นี่ครับ
เหี้ย สัตว์ อุ้ยคันเลยเหี้ย เหี้ย เหี้ย ชู้สาวใช่ไหมฮะ เออยังไม่ เออชู้สาวใช่ไหม นี่ นี่
ต่อไปในรอบที่สองครับรอบที่สองแล้ว มา
มึงจะต่ำดิแสบเยี่ยมโดนขา คุยใช่ไหมโทรศัพท์อะไม่ตั้งใจเรียนเหรอ นี่เลยหลายปีนะ เฮ้ย โดนเฮ้ย แรงที่สุดในโลก อืมอืม
เหี้ย
อืม อืม อุ้ยเหี้ยแต่ก็แสบไงนะเนี่ยอุ้ยเหี้ยแต่ก็แสบไงนะเนี่ย
เอาแล้วทุกคน นี่คือรอบสุดท้ายครับผม
ไอ้เหี้ยนี่คือ
รอบที่สาม
นี่คือคนที่จบปริญญาแล้วมาเล่นกันนะเนี่ย
ใช่
เว้ย อุ้ย
มาขอร้องก่อน
อุ้ย
อุ้ยมาขอร้องก่อน
อุ้ย
อุ้ยนี่นี่รอบที่สามดูให้ดีๆเนี่ย
อุ้ยโอ้โหเหี้ย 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 อุ้ยเหี้ยไม่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยที่ตมัธยมไอ้แต่ตมัธยมครูแม่งตีใหม่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าขาเลยไอ้แต่ตมัธยมครูแม่งตีใหม่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าขาเลย
นี่ครับ
นี่แดงแล้วแดงวะ ไม่เห็นนะอ่ะ รอบสุดท้ายนะฮะ ต้องเน้นเน้น เฮ้ยเอียงอีกดิอย่าเอียงผิดไอ้เพื่อนเออเฮ้ยเข้ามาอีก อย่าหนี ไอ้สัตว์ชักชักเฉย ไอ้สัตว์ชักชักเฉย อืมอืม อืม อืม
ไอ้เหี้ย
เย้ยแล้วมึงล่อขากูแล้ว
เอาละครับผมรอบนี้ บอกเลยว่ารอบเนี้ยเจ็บกว่าเดิมเจ็บกว่าเดิมแน่เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มมาเบาเฉย นี่ของจริงเนี่ยวันนี้ครับ นี่ครับนี่ เอาเลยครับผมมา จุดเลย
สายใช่ปะ มึงต้องหงายไม้ไง
มานี่ดู ไป
อุ้ยเหี้ยไฟติดปะเนี่ย อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
มา อืม
โอ้ยไฟไอ้สัตว์
อืม อืม กูกลัวเหี้ยกูไฟติดตูด
เออ
ดับว่ะ โอ้โห เหี้ย โอ้โห โอ้ บอกอย่าตีขาไอ้เหี้ย โอ้โหแหมได้กับกูเลยจับ เหี้ยตูดกูอยู่นี่เพื่อนนี่ขากู บอกอย่าตีขาไอ้เหี้ย โอ้โหแหมได้กับกูเลยจับ เหี้ยตูดกูอยู่นี่เพื่อนนี่ขากู เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟดับ เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยว ไฟดับ
เอ้ย
เหี้ย โอ้ เหี้ย โอ้ เหี้ยมีไหมมั้งอะเนี่ย เป็นขุยไปแล้ว เหี้ย แดงเยอะปะ เอากล้องมาดูเลย เข้าขา
นี่ครับรอยที่โดนเมื่อกี้
เข้าขาไปแล้ว
นี่ครับ แดงเลยไหม
เห็นปะ
รอยยังแดงเลยไหม เอาละครับผม ก็เป็นการที่เราทดลองกันเรียบร้อยครับผม ก็ น้องๆหนูอย่าไปทำตามครับเพราะว่ามันมีไฟด้วยอันตรายครับผมควรมีผู้ใหญ่ดูแลครับผม อ่าถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยครับผม อย่าลืมนะมีเสื้อ E Y ขายอยู่ครับจะจะทิ้งเพจมาให้นี่เพจ E Y ครับผมจะมีจะมีเพจ
เดี๋ยว
Facebook กับเพจ ไอ จี ครับ
ครับเดี๋ยวอาจจะมีลายใหม่ออกนะครับตอนนี้กำลังช่วยๆออกแบบอยู่
ครับผม ก็ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับผมสวัสดีครับ
แค่นี้